สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเข้าครัวกับน้องผิงผิง วันนี้เราจะมาทำข้าวไข่เจียวกันนะคะ อันนี้คืออะไรคะลูก
นั่นหวยของจี
<laughs> เสียงดังนิดนึงนะคะ อันนี้คือ หอม
หอมบัวใหญ่
พอซอยแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไหนต้นหอมคะ
นี่จะนี่
เก่งมากเลยค่ะ มะเขือเทศอยู่ไหนคะ
หนูนี่นะ
ลูกเล็กๆ
สีปุ้ง
สีแด
สีเด็ก
ง
ก็จะได้เจนเนตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ
ต้นช้าง
แล้วก็แครอท อันไหนคะแครอท
นี่อันเนี้ยตัวใหญ่ๆมันกินน่ะ
อันใหญ่ๆใช่ไหมคะ น่ากินใช่ไหมคะ
น่ากินมันขอ
โอ้โหใหญ่มาก
เสีย เอือก หวกมาก หวกมาก
<laughs> ค่ะ แล้วไหนไข่ไก่คะ
นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค โอ้ เก่งมากเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ย มีของด้วยเนี่ย
จ้ะ ต่อไปน้องผิงเอาแครอทใส่ลงไปเลยค่ะ เอาแครอทที่แม่หั่นไว้แล้วค่ะ หั่นแล้ว หยิบใส่ลงไปเลย
ช่วยกัน
ช่วยกันนะคะ ต่อไปเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ค่ะ อันนี้ค่ะ หั่นแล้วค่ะ ใส่ลงไปตามที่น้องผิงอยากกินเลย เอาต้นหอมใส่ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมซอย ใส่เยอะไหม เอาใส่เยอะไหมคะ ใส่เยอะว่าใส่นิดเดียว
เยอะๆ
ใส่เยอะๆเลยเหรอคะ โอเค
พอแล้ว
พอแล้วนะคะ เอาหอมหัวใหญ่ใส่ด้วยค่ะ อ้าวพอแล้ว
พอแล้ว
ใช้ส้อมตีเลยนะคะ ตีเลยค่ะ คน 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 ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ซอสด้วย โอเค วางไว้เลยค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว พร้อมที่เราจะไปทอดหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
จะไปทอดหรือยังคะ
จะไปยอด
ข้าวไข่เจียวของน้องผิงก็เสร็จแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ
ใช่ อร่อย
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ